สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่สามกรกฎาคมปีหกเจ็ด วันนี้จะวางแนวทางลาวพัฒนานะครับให้ เอฟ ซี ที่เป็นคอตำลาวนะครับเนาะ หลังจากช่วงสายๆลงแนวทางของฮานอยไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็เป็นคิวของคอตำลาวนะครับ ก็ใครชอบอันไหนก็จัดอันนั้นนะครับเนาะบางคนก็ได้หมดทั้งนอยทั้งลาวนะครับเนาะบางคนก็ลาวอย่างเดียวบางคนก็รัฐบาลไทยอย่างเดียวนะครับเนาะ ก็เอาที่สะดวกนะครับเนาะเอาที่ถนัดไม่ว่ากันนะครับเนาะชอบกันคนละแบบ ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวที่ป้อมพระจุลนะครับ ปั่นจักรยานออกกำลังกายแล้วก็มานั่งกินขนมริมทะเลนะครับเนาะลมพัดเย็นๆสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับหายใจเต็มปอด บรรยากาศดีๆครับเนาะช่วงเย็นแดดร่มลมตกแถวป้อมพระจุลนะครับไม่ไกลจากบ้านครับมานั่งรถแป๊บเดียวนะครับเนาะ ประมาณสิบกว่านาทีนะครับเนาะก็ถึงแล้ว ริมทะเลมีร้านอาหารด้วยนะครับเนาะสะดวกสบาย ตอนเย็นมีน้องๆนักศึกษาที่เรียนจบใหม่มาถ่ายรูป เป็นที่ระลึกกันเยอะนะครับเนาะถ่ายรูปรับปริญญาอะไรประมาณนี้ บนเรือหลวงแม่กลองก็มีนะครับเนาะก็ถือว่ามาเที่ยวกันได้เดินทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมก็เน้นไปที่แนวทางเหมือนทุกครั้งนะครับเนาะแนวทางลาวพัฒนาก่อนอื่นดูผลเมื่อวานก่อนครับเนาะเอ้ยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก่อนนะครับเนาะจันทร์ที่ผ่านมาเลขหกตัวนะครับของลาวพัฒนาเสียดายครับเนาะหลังจากเมื่อวันศุกร์ได้สามตัวแตกไป วันจันทร์มาเลขหกตัวมีสองสี่เก้าศูนย์สามหกนะครับสองสี่เก้าศูนย์สามหกเก้าศูนย์เป็นสองตัวล่างนะครับสามหกก็เป็นสองตัวบนศูนย์สามหกก็เป็นสามตัวบนนะครับเนาะเก้าศูนย์กับสามหกเก้าศูนย์เราไม่มีนะครับเนาะเสียดายมากเราให้เด่นแปดเด่นเก้าเด่นแปดนะครับเนาะเด่นถูกนะครับเด่นเก้าจะจับคู่เก้าเจ็ดเก้าหกเก้าห้าเก้าสี่นะครับเนาะไม่มีศูนย์เลยเสียดายนะครับเนาะเข้าแต่ตัวเด่นเสียดายมากเป็นไรครับนี่ลุ้นอีกนะครับเนาะลุ้นอีกลาวพัฒนาหลบได้หลบไปนะครับเนาะหลบได้หลบไปวันนี้เอาคืนครับเนาะวันนี้เอาคืนจะลุ้นได้ไหมหรือว่าจะยิ่งแก้หรือยิ่งยุ่งครับเนาะจะแก้มือได้ไหมก็ลุ้นไปด้วยกันสำหรับคอตำลาวนะครับ ขอตำลาว วันนี้สะดวกจดก็จดไว้นะครับใครสะดวกจดสะดวกแคปกดรอแคปเหมือนเดิม ก็บอกเทคนิคเหมือนเดิมนะครับเนาะสำหรับคนที่สะดวกจด ผมขึ้นโพยให้ก็กดหยุดคลิปจดได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่กดหยุดคลิป มันจะจดไม่ทันนะครับเนาะจะไหลไปเรื่อยจะไม่ทัน กดหยุดคลิปนะครับเนาะ สำหรับคนสะดวกจด ส่วนสะดวกแคปก็ง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะ ไม่ต้องนั่นเลย แต่เผื่อคุณลุงคุณป้าฟังอยู่นะครับเนาะอยากลุ้นกับลูกกับหลาน แคปไม่เป็นจดอย่างเดียวประมาณนี้ก็ กดหยุดคลิปนะครับผมขึ้นโพยให้ประมาณนี้นะครับเนาะถ้าผมพูดไปตัวเลขตัวไหนไม่ตรงกับในโพยนะครับเอาในโพยเป็นหลักเลยนะครับเนาะเป็นหลักฐานที่ชัดเจน บางทีตาเห็นอย่างปากพูดไปอย่างครับเนาะรีบมั่งอะไรมั่งก็ไม่รู้นะครับเนาะหลงลืมๆประมาณนี้ ตัวเลขเป็นหลักฐานที่ชัดเจนนะครับเอาตามนั้นเลยถูกผิดก็ว่าไปตามสูตรนะครับถูกผิดว่าไปตามสูตร วันนี้เด่นหนึ่งเด่นสองนะครับเด่นหนึ่งเด่นสอง จับคู่หนึ่งเก้าหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดหนึ่งหก เก้าสองเก้าสองแปดสองเจ็ดสองหกนะครับ ก็ทวนอีกครั้งนะครับวันนี้เด่นหนึ่งเด่นสองจับคู่ หนึ่งเก้าหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดหนึ่งหก สองเก้าสองแปด สองเจ็ดสองหกนะครับแปดคู่ แปดคู่นี้ให้เน้นไปที่หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดนะครับ หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเน้นให้สามคู่ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับมีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม มีเก้าสองเจ็ด เก้าหนึ่งแปด สองสองเจ็ด สองสองแปดนะครับ สี่ชุด สี่ชุดนี้ให้เน้นไปที่เก้าหนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งแปด แล้วก็สองหนึ่งเจ็ดนะครับสามชุด ครบถ้วนนะครับเนาะแนวทาง ตำลาววันนี้ รอบสองทุ่มนะครับเนาะลาวพัฒนาลาวก็มีหลายอย่างนะครับเนาะ ลาวก็หลายอย่างฮานอยก็หลายอย่างนะครับเนาะ เราเน้นไปที่รอบสองทุ่ม สองทุ่มครึ่งรู้เรื่องประมาณนี้ครับเนาะสองทุ่มสิบประมาณนี้สองทุ่มครึ่งรู้เรื่อง ใครจะออกมุงออกจานะครับก็ เผื่อมีใครยังไม่รู้นะครับเนาะ ก็ส่วนใหญ่คอตำรารู้ดีนะครับเนาะว่ารอบไหนเป็นรอบไหน เพราะมีเยอะมากนะครับเนาะลาว ลาวฮานอยมีเยอะมากห้าหกอย่างเจ็ดอย่างนะครับเนาะ บางคนก็ชอบหลายอย่างนะครับเนาะ ใครจะไปจัดรอบอื่นก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะไม่ว่ากันแต่เราเน้นไปที่รอบนี้ รอบสองทุ่มประมาณนี้ ครบถ้วนครับเนาะครบถ้วนใครงบน้อยก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับเนาะใครงบน้อย ก็หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดนะครับ จัดไปครับเนาะเผื่อฟลุกเข้า หรือถ้าไม่ชอบก็ไปจัดตัวอื่นได้นะครับ เลือกเอานอกจากที่ผม เน้นให้นะครับเนาะแต่ผมชอบที่สุดวันนี้ก็คือสามคู่นี้นะครับหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด ใครไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับเนาะ รอวันต่อไปนะครับหาไอ้ลาวพัฒนามีจันทร์พุธศุกร์นะครับ ถ้าตัวเลขไม่สวยไม่ถูกใจก็รอไปก่อนนะครับเนาะ รอวันศุกร์ค่อยว่ากัน แต่อย่าลืมนะครับหวยส่วนใหญ่จะออกตัวที่เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเนาะ ชอบเป็น ไม่ว่าจะเป็นนอยลาวไทยนะคล้ายๆกันนะครับเนาะ ตัวที่เราไม่ชอบเนี่ยออกดีจังนะครับเนาะก็ประมาณนี้ ก็ฝากไว้คลิปนี้ครับเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ